สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายจ๋าพามาทำขนมนะคะ กลางวันเราทำขนมไป ไปขายนะคะ ทำขนมไปขายนะคะเพื่อนๆ ยังไงคะ ต้องขออนุญาตนะคะ มือล้างสะอาดแล้ว นี่ สวยงามนะคะ ลูกสาวซ้อย ลูกสาวช่วย อันนี้ก็เป็นไส้ คั่วไส้ให้มันเหลือง เหลืองงาม บอขยับ เออใกล้เลยนี่ ใกล้เลยเวลาไหม เออ ถ้าจะ ทำขนมนะคะเพื่อนๆกลางวัน กลางวันทำขนมเด้อค่ะเดี๋ยวเด้ออ้าวยายจ๋าจะห่อบ้างนิดหน่อยนะคะ ห่อบ้างนะคะ นี่ พาทำขนมเด้อค่ะเพื่อนๆก็ห่อแบบธรรมดานี่แหละ ห่อแบบธรรมดานะคะเพื่อนๆ ไม่มีเทคนิคอะไรนะคะของยายจ๋า ไม่มีเทคนิคอะไรนะคะ เดี๋ยวห่ออีกหนึ่งลูก ความถนัดก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ท่านๆเนาะเพื่อนๆว่า มีเทคนิคอะไร นี่ของยายจ๋าธรรมดานะคะ <coughs> ของยายจ๋าธรรมดานะคะแต่ลูกสาวเขาทำสวยยายจ๋าก็เลยมาอ้างนี่นี่นะคะเพื่อนๆ การห่อ วันนี้ยายจ๋าทำกับลูกนะคะเพื่อนๆทำกับลูกสองคนนะคะ ก็ กลางวัน ที่กลับมาจากทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาห่อขนมไปขายเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเพื่อนๆท่านใดที่ อ่า อยากจะกิน ขนม ขนมสอดไส้หรือขนมขนมเทียนนะคะเพื่อนๆขนมเทียนบางพื้นที่ก็เรียกขนมเทียนเนาะค่ะเพื่อนๆเรียกขนมเทียนนะคะ เรียกขนมเทียน บางพื้นที่ก็อาจจะเรียกตามพื้นที่ตามภูมิลำเนาเนาะค่ะเพื่อนๆว่าอ่าแบบนี้เอิ้นว่าหยังเพราะว่าบางทีใส่ไส้ก็จะเป็น อีกชนิดหนึ่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
มันจะเป็นอันสีขาวขาว
ค่ะก็จะเป็น
ใส่อร่อยอร่อย
ใช่ก็จะเป็นแบบว่ามีวุ้นๆอันนั้นก็จะเรียกแบบว่าขนมเทียนขนมขนมใส่ไส้ขนมใส่ไส้นะคะเพื่อนๆขนมใส่ไส้ แล้วเราก็จะมีไส้ของอ่า มีไส้ของ แป้งมันกับ กะทิอะไรแบบนี้นะค่ะเพื่อนๆแป้งมันกับกะทิถ้าเรียกอีกอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าขอขอโทษเด้อ อาจจะไม่ถนัดแต่ว่าทำขนมก็พอได้ แต่ว่าอาจจะไม่ถนัดเรียกเรียกซื้อนะคะเพื่อนๆเอิ้นว่าแบบใดแบบนี้ค่ะนะแต่วันนี้ยายจ๋าทำขนมเทียนนะคะใครว่างก็มาอุดหนุนให้ยายจ๋าหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอ่า มะพร้าวทึนทึกกันนะเพื่อนๆมะพร้าวทึนทึกคือมะพร้าวที่กาบเหลืองเนาะค่ะเพื่อนๆ แต่ยายจ๋าใช้ขูดเอานะคะไม่ได้ขูดมือเนาะค่ะทำให้แบบว่าเหมือนเราจะคั้นกะทิเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆมันก็เลยลักษณะก็เคี่ยวให้เหลืองหน่อยคั่วให้เหลืองนะคะเพื่อนๆก็ตามตามที่ชอบนะคะตามที่ชอบสำหรับอันนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆนี่เพิ่งจะได้หนึ่งโถนะคะหนึ่งเถาหนึ่งเถาหนึ่งเถาหนึ่งโถหนึ่งเถานะคะเพื่อนๆก็คงจะประมาณสองเถานะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย